ว้าว นี่จากที่เราเด็ดไปนะคะเพื่อนๆ ก็แตกขึ้นมาใหม่สวยงามมากเลยสำหรับเคล superfood ของทุกคนแล้วก็ของบ้านเราด้วยนะคะเพื่อนๆ มีอยู่แค่นี้แหละปลูกไว้แค่นี้ แต่ว่าได้ทานตลอดปีเลยค่ะ เดี๋ยวพี่ชูก็จะเอามาเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่าสิ่งไหนที่เป็นประโยชน์กับร่างกายนะคะเพื่อนๆ เราต้องหามาไว้นะคะ แล้วก็ปลอดสารด้วย เราไม่มียาฆ่าแมลงนะคะเพื่อนๆ ดูงามไหมคะ งามไหม งาม เคลนะคะ มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ เราไปทำสมูทตี้นะ ไปรวมกับพวกผลไม้รวมต่างๆ ได้หลายทุกชนิดเลยนะคะเพื่อนๆ พอเราทานเข้าไปนะ มันก็ เขาเรียกว่าถ้าทำสมูทตี้เนี่ย ก็ ก็ดีกว่าที่เราเคี้ยวนะคะ คือมันจะเข้าสู่ ดี เอ็น เอ ได้ง่ายมากขึ้นเลยนะคะ จะเป็นพวกเหมือนกลูโคสนะคะ เป็นวิตามิน คือเข้าได้ง่าย แล้วก็ทำให้ร่างกายเราสดชื่นได้นะคะ อันนี้ superfood ของเรานะคะ นี่นี่นี่ สวยงาม ยิ่งได้น้ำฝนนะคะทุกคน เห็นไหมเด็ดอยู่ตลอด แต่ก็ออกตลอด แต่สำหรับต้น ต้นแม่นะคะ ต้นแม่ค่ะ วืด <laughs> เหลืออยู่แค่นี้แล้ว แต่ก็ยังออกต่อยอดไปเรื่อยๆนะ ก็คือยังเขายังไม่ ยังไม่แห้งเฉานะคะ ก็ปล่อยไปก่อน แต่ต้นนี้ก็จะมาแทนนะคะทุกคน ต้นใหญ่ต้นนี้ก็จะมาแทน นี่เลย แต่ยังไงเราก็ต้องเลาะใบใบข้างล่างแบบนี้ค่ะออก เพราะว่ายอดนี้จะได้เติบโตขึ้นมา ก็ทำให้เราได้เด็ด เด็ดกิน เด็ดปั่นอยู่ตลอดเวลา ก็ปรุงอาหารอื่นได้นะคะ ต้มจืดได้นะคะเพื่อนๆ ใส่น้ำเต้าหู้นะคะ ใส่หมูสับได้ค่ะ สุดยอด ก็มีความสุขนะคะ กับสำหรับเคลของเรานะคะเพื่อนๆ นี่ ต้นกระถางเดียวเนี่ยค่ะ ทำให้เรามีความสุขได้ทั้งบ้าน เด็ด เด็ดอันนี้ออก เด็ดอันนี้ออก อันนี้ก็จะโตขึ้นเรื่อยๆค่ะ แล้วต้นเขาจะสูงขึ้นเรื่อย แต่เราก็หามาแซมไว้เรื่อยๆนะทุกคน แซมต้นเล็กไว้เนี่ย เผื่อไว้นะคะ แต่ใบไม่ได้ใหญ่เท่าที่สวนที่เขาปลูกจริงๆนะ แต่ว่าของเราก็โอเคนะคะ ประมาณนี้เราก็สุดยอดแล้วสำหรับเรา ขอบคุณเคล ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณ ครีเอเตอร์นะคะ ที่เข้ามาให้การสนับสนุน เราก็สนับสนุนกันและกันนะคะเพื่อนๆ ไม่ได้เรียกร้องอะไรนะคะ ทุกคน ก็ทุกคนก็รู้หน้าที่ดีอยู่แล้วเนาะ เราเข้ามาทำงานตรงไหน เราก็แบ่งปันกันไป เราถ้าใครมีสิ่งดีๆก็ออกมาแบ่งปันกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ พบกันใหม่ค่ะ